สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ตาเกิดพารวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับหลังจาก พายุ โซนร้อน ไลออนร็อกนะครับซึ่งเมื่อวานก็เข้ามาทั้งคืนนะครับตั้งแต่ ตีหนึ่งจนถึงสี่โมงเย็นนะครับฝนตกหนักมากๆนะครับ ก็ทำให้ บอนที่ผมเอามาปลูกนะครับเพื่อนหามาให้นะครับซึ่งเป็นบอน พญางูจงอางนะครับ ก็ ซึ่งปกติแล้วก็ตากฝนมั่งรดน้ำมั่งนะครับก็เลยไม่มีใบนะครับผมตัดใบออก อ่าก็เลยแทงยอดใหม่มานะครับไม่ได้สังเกต หลายวันนะครับเพราะว่าเมื่อวานก็ อ่าไป ลุ้น เบอร์นายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น แล้วก็สมาชิกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับ กลับมาวันนี้ก็เปิดร้านตามปกตินะครับก็เลย มาส่องดูใบไม้นะครับก็เห็น บอนพญางูจงอางของผมนะครับเป็นรูป เป็นใบแทงยอดมาคล้ายๆกับพญานาคนะครับก็เลย ถือโอกาสนี้นะครับ จุดธูป ขอโชคขอลาภ นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทำพิธีจุดธูปขอโชคขอลาภด้วย นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขอให้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ ทำขึ้นมา เพื่อ ความบันเทิงเท่านั้นนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเพราะว่า ในเรื่องของตัวเลขนั้นเป็น เรื่อง รองลงมาจาก จากปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับเพราะว่า ธรรมดานะครับ ใบไม้ยอดอ่อน นะครับถูกน้ำฝนก็อาจจะ มีการ เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้นะครับ แต่นะครับในส่วนตัวผมนั้นนะครับ ต้องการหาแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากลอตเตอรี่ งวด หน้านะครับงวดวันที่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็เลยจัดทำขึ้นมาเพื่อ ความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ชอบก็ผ่านไม่ชอบก็ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ โปรด ใช้วินิจารณญาณในการรับชมนะครับ ในส่วนของช่องตะเกิดพาชิมนะครับอยากชมผลงานในนัดต่อไปก็ กรุณากดซับตะไคร้กดกระดิ่งนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังกำลังใจให้กับกับผมได้ทำคลิป
เอามาให้ในห้าบาท ใส่ละ
เรื่อยๆนะครับทำหา
บาทที่จ่ายอะไรขึ้นแม่ลูก
ไปแล้วตอนแรง
ประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ
ฮะ
ตอนแรง
เนี่ยกูบอกอยู่ไปแม่ไปไปลงหัว กูสิจ่ายให้อยู่ เอาสิบบาท อย่ามันบอกพอ ซื้อเนื้อมาตั้งแต่เมื่อ
ตื่นย้อนนะหาปลาเอ้ย
ฮะ
เด็กไปลงนั้นนะตื่นย้อนนะฮะ
ไม่ ดีบดีมันนะสิได้
หรอ
เออก็เบิ่งพี่น้องมันดีกว่า
เม็ดบ้านเมืองเนาะ
เขาอีแหลมอยู่นั่นมันหมดอ่ะในจูอีอี
ละเอียด
ลงแม่กูสิจ่ายกูสิปอนในจู
ยักษ์
เอาเงาอีเดียวอีบางลงก็บอกอยู่อีแม่คือบ่ลง
แล้วมันมีพวกแย่งและมอนั่นล่ะ
ยังยังเจออยู่ไปแม่เด้ไปแม่ มันไปแก้ขี้อย่างมาก็นำอีก
เออ
นำให้มันไป ทางนี้มันได้อีเล่ทางนั้นได้อีแดงเหรอ
มาน้อยเขาเล่าแล้วเจ้า
ไปเอาใบรับรองแพทย์ไปถ่ายรูปสกอตไปก็ดี
บอก
ไปลูกไปรับรองแพทย์เลย
ไปขอใบเซภาษีย้อนไปไปใบเซภาษีแล้วไปขอยกต่อหัน
ไม่ได้เสียดอกคนของเราจะขอ
มันไม่ได้เป็นหยัง ไม่ได้ไปเอาใบรับรองแพทย์ก็ไปถ่ายรูป พุทธกับบ่มีกับบ่เป็นหยัง
รถส่งก็ได้ รับโคซีเป็นต้นไป คะแนนอ่านออกเขียนได้
มันกระโจกหกมันกระโจกหกอยู่ดิ
นะนะใครย้อนอยู่นะพี่จุกเนี่ย
เดี๋ยว มึงขึ้นบางกว่านะทางนี้กันแม่ไม่กินอีชงทางนี้แม่นว่าที่กินหมดนะ
เออพี่น้องกระลายุนั่น
เออเขาอีน้องเขาชุดนั้นน่ะโมโหมาอีแดงเวิดบ่ เขาอีน้องมีแรมนั่นอีแอนนี่มันน่ะโล
มันกับพี่น้องทั้งหมดแล้ว
นายไม่อยู่
ไปเอาน้ำต้มแนวปิ้งอ่ะ
เออ ก็อยู่นี่
นำพาตำบลบ้านแก้งให้เปลี่ยนไปโปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งสุเทพขันน้ำเที่ยงเบอร์หนึ่งเป็นนายกอบตบ้านแก้งการสนับสนุนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่โปรดลงคะแนนให้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งสุเทพขันน้ำเที่ยง
เลขเด็ดได้นี่นะเนาะ
ที่ได้
นี่
อันนี้เจ็ดห้าแปด
เลขทูป นี่มันเห็นอยู่นี่ตัวหนึ่งนี่นี่ นี่นี่ตัวนี้ยังบลบนี่นะ
แม่ทูบแม่จุดจุดทูบมันนะแม่
เออทูบเลขทูบอีกอย่างหนึ่งแต่เลขที่มันนี่เนี่ยมันออกตะกี้มันสิชัดกว่านี้ได้
เอามันคลอดเองมันบนนี่นะ
ข้อเองได้
เขาห้องมันยังไงนี่บอดยังไง
อ่าช้างไม่ยังก็ ไม่ยังก็จงอางจงอาง
จงอางบ่จงอางดงนะ
อืม จงอางนี่ อันตัวนี้
พญาจงอาง
พญาจงอางนั่นแหละตัวนี้เป็นเลขเจ็ดตัวนี้เลขสามตัวนี้เลขเจ็ดเจ็ดสามเจ็ด อ่า สรุปเลขทูปนะเลขทูปก็ เจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าหก ก็ได้นะครับเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ประมาณนี้ และแต่ และแต่จะ ตีความหมายนะครับเพราะว่าแอดมินก็ไม่ใช่ เป็น คนที่สืบเสาะแสวงหามาให้เฉยๆนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ พี่น้องนะครับที่ติดตามตาเกิดพารวยนะครับ ในงวดนี้งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เลขสรุปเลขทูปนะครับ ก็คือ เจ็ด ห้า แปด นะครับ แต่เลขแปดก็คล้ายๆกับเลขหกนะครับ มันเหมือนกับเลขศูนย์นะครับ เอาไปตีความหมายเอานะครับ ในส่วนของ เลขที่ออกอยู่ที่ใบ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ใบตรงนี้ ก็แล้วแต่ว่าสายตาท่านผู้ชมนั้นจะ รับชมได้เลขอะไรนะครับ แต่ว่า ตามที่ผมวงไว้ก็คือเจ็ดสามเจ็ดนะครับ ทางนี้ทางนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามช่องตาเกิดพารวย นะครับ งวดนี้และงวดหน้างวดต่อไปนะครับ ก็กรุณา กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์กด แชร์ให้ด้วยนะครับตาเกิดพารวยนะครับ ขอบคุณมากครับ